มันไปเข้าอย่างได้นะ โอ้ยเฮียเฮ็ดหยังอยู่น่ะ
กูซักผ้าอยู่บ่
จะบ้าเหรอ คือบ่บอกประชดจังซี่แหม่ เฮีย มีเรื่องรบกวนแน่นะ คือข่อยขอยืมหินฝนมีดนะ
มายืมหินฝนมีดร้านสอมจักรยาน
อ่า
เฮ้ย ไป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 เอากับเมียกูจะได้บังไป
อ้าว
เนี่ย
เอ้า จะมาให้ยังละนั่น
คือ เฮียบอกให้ข่อยมาเอาเจ้นะ
เฮียนั่นบอกให้เจ้ามาเอากับข่อย
แมน
บ่เชื่อเจ้าดอกข่อยจะไปถามเฮียก่อน
เอาไปถามที่ล่ะมันบอกเองให้มาเอาเจ้นี่แม่
อะไร
เฮียเฮีย
รอนะ อะไร
เจ้าให้ทิดหมาขึ้นมาเอากับข่อยบ่
เออ ก็ให้มันไปเฮีย สิแพ้ไว้ให้ยัง แบ่งกันไป ให้มันเอาแล้วไป
เป็นจังไดเสื้อบ่ล่ะ เฮ้ยเอาเถอะเอาเถอะถือว่าซอยๆกันนะ
ถือซะว่าเสื้อที่เฮียบอกละกัน
นี่แหละเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เฮียครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ได้แล้วบ่
โอ้ยได้แล้วครับโอ้ยแซ่บหลาย <laughs> จังไดสิมารบกวนไม่นะครับโอ้ยเฮียดีใจดีอีหลี
บ่ไปหยังแต่อย่าให้มันดุเด้อ
เฮียนี่เนาะจะคิดจังใดดอกให้ทิดหมาน่ะขึ้นมาเอากับข่อย
เอาอย่าง
เอ้า ก็ ขึ้นมาเอาข่อยนั่นเด้ เจ้าบอกเองได้ล่ะ
บักซิ่งหมา โอ้ย มึงไปเอากับเจ้า บักพอกรังหัวมึงกูให้มึงไปเอาหินผงมีดมึงเสร็จไปเอามีดกับเมียกูบักสักหมา บักเอาแกงกูสิฆ่ามึง โอ้ย
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มม้าแดงเติมแรงสู้